สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ วันนี้มีเมนู มา ฝากนะคะ วันนี้คือจะทำ ยำผักบุ้งทอดนะคะ เครื่องเคียงเราก็จะมีผักบุ้ง ผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีหมูสับค่ะ กุ้งค่ะ แล้วก็แป้ง ทอดนะคะ เอ่อ น้ำพริกเผาค่ะ ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็หอมเจียวค่ะ พริกแดง พริกขี้หนูแดงกับหอมแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของทั้งหมดนี้ ให้ครบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมา ยำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาผสมแป้งไว้สำหรับทอดผักบุ้งของเรานะคะ คนแป้งให้เข้าๆกันดีเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเอาผักบุ้ง มาใส่กับแป้ง แล้วเราเอาลงไปทอดกันนะคะ คนให้แป้งละลายดีเลยค่ะ ตอนนี้แป้งเราก็ละลายดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาผักบุ้งมาใส่แล้วเตรียมทอดกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะ เทน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันเราร้อนก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำมันเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็เอาผักบุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ทีน้อยๆนะคะ จะได้เหลืองกรอบ ให้เหลืองกว่านี้สักหน่อยนะคะ ตอนนี้ผักบุ้งเราก็เหลืองในที่แล้วนะคะ เอาขึ้นเลยได้ค่ะ แล้วก็ทอดอีกเลยนะคะ ตอนนี้ผักบุ้งเราก็เตรียมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทอดให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราไปดูตอนขั้นตอนเรายำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปรุงน้ำยำผักบุ้งทอดของเราเลยนะคะ อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งกับหมูสับนะคะ เราเอาไปรวนด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาค่ะ ใส่แบบสองช้อนเลยค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวไปเติมใหม่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ชิมรสชาติกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะใส่หอมซอยนะคะ ค่ะ ก็ใส่ถั่วลิสง ถั่วลิสงคั่วนี่เราเอาไปบุบๆสักหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำเข้มข้นค่ะ ค่ะ เท่านี้เราก็ได้น้ำยำของเราแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กับผักบุ้งทอดของเราเลยนะคะ ค่ะ คราวนี้ผักบุ้งเราทอดที่เราทอดเสร็จแล้วก็เราก็ราดน้ำยำของเราเลยนะคะ ราดเลยค่ะ ราดตอนที่ผักบุ้งเรากรอบๆนะคะ จะได้ฉ่ำค่ะ ฉ่ำมากเลยนะคะ น้ำ น้ำยำของเรา แล้วเราก็โรยหอมเจียวค่ะ โรยเลยค่ะ ใส่พริกขั่วค่ะ เท่านี้เราก็ได้ยำผักบุ้งทอดของเราแล้วนะคะ น่ารับทานไหมคะท่านผู้ชม เป็นอาหารว่างหรือเป็นอาหารเลี้ยงแขกก็ได้นะคะ รับรองรสชาติแซ่บแน่นอนค่ะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กลุ่มเราด้วยนะคะ กับครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ